สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกรวย Channel ทุกท่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นสูตรสามตัวตรงชุดเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่เข้าแบบข้ามงวดนะครับ ซึ่งก็จะคำนวณให้ดูกันเป็นแนวทางสำหรับงวดที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เรามาพิจารณาสูตรนี้ดูกันนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราจะเริ่มที่หลักร้อยนะครับ สูตรปักหลักร้อย ต่อมาเราจะหา เลขปักหลักสิบบน และสุดท้ายก็จะเป็นปักหลัก หน่วยบนนะครับ ซึ่งเราจะมาประกบชุดนะครับ ซึ่งจะได้แค่ชุดเดียวเท่านั้นแบบตรงๆนะครับ อ่ะ ก็เรามาเริ่มที่หลักร้อยนะครับ อ่าเราจะนำเลขที่ออกตั้งแต่งวดนี้เลยนะครับ หนึ่งห้าเก้า นะครับ เอามาเรียงไว้ครับจนถึง งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ออก สามสามสอง นะครับ อ่านี่เป็นสูตรหาหลักร้อยแบบตัวเดียวนะครับ อ่า ซึ่งเราจะใช้วิธีเทียบค่านะครับ หาตัวเด่นหลักร้อยนะครับ เริ่มที่วิธีแรกเลยครับ นำหลักสิบครับของงวดที่ออกหนึ่งห้าเก้านะครับ มาบวกด้วยหลักร้อยครับ ซึ่งเราใช้สองงวดนี้เอามาเทียบค่านะครับ ห้าบวกสามครับ ค่าตัวแรกที่เราจะได้ครับ นั่นคือแปดถูกไหมครับแปดตรงนี้ก็ได้จากนำห้าบวกกับสามนะครับอ่าก็เราจะข้ามไปหนึ่งงวดนะครับ นั่นคืองวดนี้ครับห้าเก้าเจ็ดนะครับ อ่าก็มา เทียบด้วยวิธีที่สองนะครับ ซึ่งเราจะใช้หลักสิบนะครับ ถ้าจะห้าเก้าเจ็ดครับ หลักสิบบวกด้วยหลักร้อยครับ ซึ่งเราใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แบบเดียวกับวิธีแรกนะครับ ซึ่งใช้หลักสิบบวกด้วยหลักร้อยนะครับ ของสองงวดนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับสูตรที่วิธีที่สองนะครับศูนย์บวกกับแปดครับ ซึ่งบวกกันนะครับ จะมีค่าออกมาเป็นแปดนะครับ ซึ่งค่าที่ได้นะครับจะเท่ากันอย่างนี้นะครับ กับงวดแรกนะครับ กับวิธีแรกที่เราใช้บวกเทียบเทียบค่านะครับ ต่อมาครับ งวดที่สองนะครับ ก็เราจะ ข้ามไปหนึ่งงวดครับ นั่นคือเราจะไม่ใช้นะครับหกหนึ่งแปดนะครับ ก็มาเริ่มที่หลักสิบบวกด้วยหลักร้อยครับ หนึ่งบวกหกครับมีค่าเป็นเจ็ดนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ มาเริ่มต่อที่วิธีแรก ต่อมานะครับ เทียบด้วยวิธีที่สองนะครับ ก็จะข้ามไปหนึ่งงวดครับศูนย์ หนึ่ง สอง ก็มา เริ่มที่งวดนี้ครับหนึ่งเก้าหกนะครับ ก็ใช้หลักสิบบวกด้วยหลักร้อยครับ ซึ่งวิธีสองนะครับบวกกันแล้วนะครับ มันจะได้ ค่าออกมาเป็นนะครับ จะเท่ากับเลข ครับ จะเท่ากับวิธีแรกนะครับ นั่นคือเลขเจ็ดถูกไหมครับ นี่ครับ จะได้อย่างนี้ครับ ก็จะเหมือนกับงวดแรกนะครับ อ่าวิธีแรกนะครับของงวดแรกที่เรา ใช้บวกกันนะครับ นั่นคือนำหลักสิบ อ่าบวกด้วยหลักร้อยครับสองงวดนี้บวกกันมีค่าออกมาเป็นแปดนะครับ ต่อมาเราจะข้ามไปงวดหนึ่งครับ ก็มาเริ่มที่หลักสิบบวกด้วยหลักร้อยครับ ค่าออกมาเป็นแปดซึ่งจะเท่ากันอย่างนี้นะครับ อ่าเป็นวิธีอ่าเทียบหาตัวในหลักร้อยนั่นเองครับ อ้าวงวดที่สองก้อนนี้ครับ นำมานะครับเริ่มที่วิธีแรกนะครับหนึ่งบวกกับหกเป็นเจ็ด ก็มาเทียบด้วยวิธีสองนะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้คือ ตำแหน่งนี้ครับของงวดนี้นะครับ อ่างวดแรกครับซึ่งเราได้หลักร้อยที่นี่ครับเลขแปดออกแปดหกเจ็ดงวดนั้นนะครับต่อมางวดที่สองนะครับหลักร้อยนะครับทำได้ที่เลขแปดซึ่งมันออกงวดนั้นครับแปดศูนย์เจ็ดนะครับก็เข้ามาเป็นสองงวดครับซึ่งจะเข้าแบบข้ามงวด อ่า ซึ่งแต่ละงวดครับเราต้องรอหลายงวดเลยนะครับกว่าจะได้อย่างนี้นะครับอ่าต้องรอประมาณนี้ครับนับได้เลยครับนี้ ห้างวดนะครับนี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้นะครับก็อาจจะเป็นรอบของสูตรอย่างนี้นะครับที่เราจะมาเทียบค่านะครับหาตัวเด่นในตำแหน่งหลักร้อยนะครับก็เรามาเริ่มที่หลักอ่า วิธีแรกนะครับ อันนี้คือวิธีหาในงวดใหม่นะครับก็เราจะข้ามไปหนึ่งงวดครับนั่นคือสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าก็มาเริ่มต่อที่วิธีแรกนะครับซึ่งเราจะ เทียบกันสองวิธีนะครับ อ่าอันดับแรกก็จะเริ่มที่วิธีแรกก็คือนำหลักหลักสิบบวกด้วยหลักร้อยครับสองงวดนี้นะครับเอามาบวกกันเนาะอ่าศูนย์บวกห้าเป็นห้านะครับ อ่านี่เป็นวิธีแรกนะครับทำด้วยเลขห้าซึ่งวิธีที่สองนะครับเราจะ เทียบค่านะครับให้ได้เป็นเลขห้านะครับก็จะอ่าซึ่งมันจะตรงกับอ่าวิธีแรกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอ่าเราจะใช้หลักสิบนะครับ อ่างวดที่แล้วนะครับมาบวกกับเลขอะไรครับถึงจะมีค่าออกมาเป็นเลขห้านะครับ จะต้องเป็นเลขสองถูกไหมครับ อ่าฉะนั้นหลักร้อยในงวดนี้นะครับเราจะได้เป็นเลขสองนะครับซึ่งจะเป็นที่หลักร้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นสูตรเทียบค่านะครับหาตัวเด่นหลักร้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ ย้อนดูได้เลยนะครับซึ่งมันจะมาอย่างนี้นะครับตามสถิติที่ย้อนหลังนะครับ งวดนี้นะครับหลักร้อยที่เราจะได้นะครับนั่นคือเลขสองนะครับ ก็ได้จากวิธีเทียบค่านะครับสองวิธีเอามาเทียบค่านะครับซึ่งค่าที่ได้จะตรงกันอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับต่อมาดูครับวิธีหาหลักสิบบนนะครับ สิบบนก็เช่นกันนะครับเป็นอ่า สูตรเทียบค่านะครับอ่าเรามาเริ่มเลยครับ อ่าเริ่มที่งวดนี้นะครับวิธีหาหลักสิบและหลักหน่วยครับซึ่งจะเริ่ม อ่าที่งวดที่ออก อ่าหกหนึ่งแปดนะครับก็คืองวดนี้ครับหกหนึ่งแปดเอามาเรียงไว้นะครับ หกหนึ่งแปดถ้าจะหกหนึ่งแปดก็จะเป็นเก้าหนึ่งเก้าถูกไหมครับนี่ครับหกหนึ่งแปดเสร็จเก้าหนึ่งเก้าจากเก้าหนึ่งเก้าครับก็มาต่อที่ นี่ครับ มาเรียงอย่างนี้นะครับลักษณะนี้อ่าโอเคนะครับ นี่ครับก็ก็เรียงมาจนถึงงวดที่ผ่านมานะครับสามสามสองนะครับอย่างนี้โอเคนะครับอ่าเริ่มเลยนะครับ ซึ่งวิธีแรกนะครับ อ่าใช้หลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วยครับ นำสองเลขนี้บวกกันนะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะครับ ต่อมาครับเรามาเทียบด้วยวิธีที่สองนะครับ อ่าวิธีสองนี้นะครับเราจะใช้หลักร้อยนะครับของงวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้าบวกด้วยหลัก สิบ บวกด้วยหลักหน่วยครับลักษณะอย่างนี้บวกกันนะครับซึ่งค่าที่ออกมาจะจะเท่ากันกับวิธีแรกนะครับที่เราบวกได้นะครับนั่นคือเลขเก้าตรงนี้ครับ นี่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งหลักสิบนะครับก็จะได้เป็นเลขหนึ่งครับคือตรงนี้ครับสูตรนี้เริ่มเข้าที่ศูนย์ถึงสองนะครับ ต่อมาครับงวดที่สองนะครับ ซึ่งเราจะข้ามไปหกสี่สองครับก็มาเทียบค่าด้วยวิธีแรกครับ อ่าเก้าบวกกับหกนะครับอันดับแรกนะครับเก้าบวกหกเป็นห้านะครับ ต่อมาครับนำวิธีสองนะครับมาเทียบค่านะครับ ซึ่งค่าที่ออกมาครับจะเท่ากับวิธีแรกนะครับนั่นคือเลขห้าเนาะก็เรามาลองบวกดูกันครับ อ่า นำหลักร้อยครับของที่ออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับบวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วยครับ สามเลขนี้บวกกันครับค่าที่ออกมาจะมีค่าเท่ากับห้านะครับซึ่งจะตรงกับ วิธีแรกนะครับเห็นไหมครับก็ จะเหมือนกับงวดแรกที่ที่เรามา ใช้นะครับหา ตัวเด่นหลักสิบนะอ่าหลักสิบนะครับนี่ครับ อ่าหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าครับงวดแรกครับต่อมานะครับนี่เทียบด้วยวิธีสองนะครับเก้าบวกหนึ่งบวกด้วยเก้านะครับค่าจะตรงกันนะครับอย่างนี้ อ่างวดที่สองก็ได้ค่าที่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือนี่ครับเลขศูนย์นะครับก็เข้าที่หลักสิบนะครับต่อมาครับงวดใหม่อ่านี่เราจะเทียบหางวดใหม่นะครับ ก็เริ่มเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นวิธีแรกนะครับก็เรานะครับนำเก้าบวกด้วยสี่ นะครับอ่าเก้าบวกสี่เป็นสามนะครับต่อมาครับเทียบด้วยวิธีที่สองนะครับก็นำหลักร้อยนะครับของงวดที่ออกห้าแปดสาม ซึ่ง อ่าซึ่งเราจะมีอยู่แค่สองเลขถูกไหมครับ อ่านี่ครับห้าบวกกับสามก่อนนะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกกับเลขอะไรครับถึงจะมีค่าออกมาเป็นเลขสามซึ่งเลขสามตัวนี้มันจะเท่ากับวิธีแรกนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นหลักสิบในงวดนี้นะครับก็จะเป็นเลขห้านะครับ ก็ให้เราลองบวกดูใหม่ครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกด้วยสามค่าเท่ากับสิบสามนะครับสามตัวนี้มันก็จะตรงกับ วิธีแรกนะครับซึ่งมันจะตรงกันอย่างนี้ครับเพราะว่าเราย้อนหลังนะครับได้นะครับมันจะตรงกันอย่างนี้นะครับค่าที่ออกมานะครับอ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้น หลักสิบในงวดนี้นะครับก็ จะเด่นที่เลขห้านั่นเองนะครับ อ่าส่วนหลักร้อยนะครับเราหาไว้นะครับได้ที่เลขสองนะครับหลักสิบเป็นเลขห้าก็จะได้คู่สองห้านะครับ ต่อมาครับ สูตรหาหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็เช่นกันนะครับเราใช้สองวิธีออกมาเทียบค่าหาตัวเด่นนะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับแบบตัวเดียวนะครับอันนี้ อ่าก็เรามาเริ่มที่งวดนี้ครับวิธีหาหลักหน่วยบนวิธีแรกนะครับอ่า เราใช้สองวิธีเทียบค่านะครับ นำหก สี่ สองบวกกันได้เลยครับหกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสองนะครับ อ่าวิธีแรกนะครับบวกกันแล้วมีค่าเป็นสองต่อมาครับเรามาเทียบด้วยวิธีสองนะครับนำหลักสิบครับ บวกด้วยหลักหน่วย อ่า บวกด้วยหลักหน่วยของงวดที่ออกศูนย์ถึงสองนำสามเลขนี้บวกกันนะครับค่าที่ออกมาจะมีค่าเท่ากับสองซึ่งจะตรงกับวิธีแรกนั่นเองครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นหลักหน่วยที่ได้คือนี่ครับเลขสองนะครับ ก็จะได้หนึ่ง สองเห็นไหมครับ ต่อมาครับงวดที่สองนะครับ งวดที่สองก็มา เริ่มที่วิธีแรกนะครับสี่บวกกับหนึ่งนะครับ เป็นห้า ห้าบวกกับเจ็ดนะครับ เป็นสองถูกไหมครับ วิธีแรกนะครับนำสามเลขนี้บวกกันมีค่าเป็นสองต่อมาครับเทียบด้วยวิธีที่สองนะครับ นำนำหลักสิบครับของงวดที่แปดศูนย์เจ็ดบวกด้วยหลักหน่วยครับของงวดนี้บวกด้วยหลักหน่วย นะครับก็เอามาเทียบค่านะครับบวกกันแล้วนะครับจะมีค่าเป็นสองนะครับ ครับศูนย์บวกเจ็ดบวกด้วยห้าบวกกันได้เลยครับ ก็ค่าที่ออกมาจะตรงกับวิธีแรกนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นงวดใหม่ครับเราก็จะใช้วิธีนี้นะครับเอามาเทียบหาตัวเด่นหลักหน่วยบนนะครับ ก็เรามา ข้ามไปนะครับเราจะข้ามไปหนึ่งงวดครับก็จะเหมือนกับงวดแรกครับเราจะข้ามไปหนึ่งงวดครับ อ่าซึ่ง สูตรที่ได้ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าต่อมาครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับมาเริ่มต่อที่วิธีแรกก็ให้เรานำนำสามเลขนี้บวกกันนะครับ อ่าสามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกกับสองนะครับเป็นแปดนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ เราทำได้ที่เลขแปดนะครับต่อมาครับ อ่ามาเทียบด้วยวิธีที่สองก็ให้เรานะครับใช้หลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วยครับสองงวดนี้ อ่าซึ่งงวดใหม่นี้ครับเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีเทียบค่านะครับ บวกกันแล้วนะครับสามตำแหน่งบวกกันแล้วนะครับจะมีค่าเป็นแปดนะครับ อ่าซึ่งเลขแปดเนี่ยมันจะต้องเท่ากับกับวิธีแรกนะครับที่เรา นำสามเลขนี้บวกกันนะครับได้ที่เลขแปดนะครับค่าตรงนี้อ่า ก็เราจะ บวกกันนะครับเลขที่มีอยู่นั่นก็จะมีเลขแปดบวกด้วยสามนะครับแปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดบวกด้วยเลขอะไรครับจะมีค่าเป็นแปดก็เป็นเลขเจ็ดถูกไหมครับ อ่าฉะนั้นหลักหน่วยในงวดนี้ครับก็จะเด่นที่เจ็ดนั่นเองนะครับก็ให้เรานะครับลองบวกดูใหม่ครับแปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดเห็นไหมครับ เลขแปดตรงนี้ครับก็จะเท่ากับวิธีแรกอย่างนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้คือตรงนี้ครับ นั่นคือคู่ห้า เจ็ดนั่นเองก็เอามาประกอบด้วยหลักร้อยที่เราหาไว้ได้นะครับนั่นคือเลขสองซึ่งใช้วิธีเทียบค่าทั้งสามสูตรเลยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นในงวดนี้ครับเราจะได้ ชุดสามตัวตรงนะครับเป็นสูตรปักหลักนะครับสามตัวตรงนะครับ ก็จะได้ที่ สอง ห้า เจ็ดนั่นเองนะครับ อ่าจะมาต่อได้หรือเปล่านะครับสอง ห้า เจ็ด อ่า นี่ครับชุดเดียวเท่านั้นครับ อ่าสอง ห้า เจ็ดนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหก กันยายนนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับจากสูตรเทียบค่าทั้งสามสูตรนี้ที่เอามา คำนวณให้ดูกันนะครับ ซึ่งก็นี่ครับจะได้เลขชุดนี้ครับสองห้าเจ็ดนะครับ สองห้าเจ็ด นี่ครับ หรือเราจะตัดเล่น อย่างนี้ก็ได้นะครับสองห้านะครับ สองเจ็ดห้าเจ็ดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าเราจะได้ชุดเดียวนะครับสามตรงๆนะครับ อ่านี่ครับ เราจะไม่กลับก็ได้นะครับถ้าเราถูกใจเลขชุดนี้นะครับก็ตรงๆได้นะครับ อ่าก็ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็อ่าส่วนเลขนะมันก็มีที่มานะครับซึ่งก็เราจะใช้วิธีอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเอามาเทียบค่านะครับซึ่งเราจะได้เลขชุดนี้ออกมานะครับนั่นคือสองห้าเจ็ดนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ถ้าเราถูกใจในส่วนนี้แคปไว้ดูได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ